สวัสดีครับผม มา มาดูกันนะ เอ่อ น้ำเขาสูบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมใส่ถังสองร้อยลิตรเอาไว้สองถังนะครับ เอาไว้ใช้นะฮะ เพราะว่า แต่ก็ยังน่าจะอีกเป็นเดือนนะ เพราะว่าเขาทำงาน เขา เขาทำนากันอยู่ตอนนี้นะครับ เขาเริ่มทำนาใหม่แล้ว เขาน่าจะสูบมาตลอดแหละนะครับ โอเค น้ำก็ยังขุ่นๆนะ เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวมันใส่มันนะครับ เพราะว่าขึ้นมากองนะครับ ขึ้นมากองเรื่อยๆ น้ำนะฮะ พูดถึงน้ำ พูดถึงน้ำมันขึ้นมากองเรื่อยๆนะฮะ เอ่อ ดูปลาตายอยู่นะครับ ที่เงียบไปบางช่วงบางตอนก็คือผมดูปลาตายอยู่นะครับ โอเค ใช้ได้ ปิดไปนะครับ อันนี้ล่ะ โอเค ไม่มีนะครับ น้ำก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวจะสูบน้ำมาใส่ถังเอาไว้นะครับ ถังซอย ถังสองร้อยลิตรนะครับ น้ำตอนนี้ขุ่นอยู่นะ ก็เดี๋ยวสักพักมันจะใสมันเองแหละนะครับ น้ำเหนือผมไม่ได้ไปดูแม่น้ำนานละ เป็นกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะ คือแม่น้ำที่น่าจะเดือนหนึ่งแล้วมั้ง คือไม่ได้ไปลงไปดูนะครับ ขับผ่านก็จะเป็นในช่วงตอนเย็นๆก็มองไม่เห็นน้ำนะครับ น่าจะประมาณเดือนละต้นเดือนแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้ไปลงไปดูสักที ดูว่าน้ำมันหายขุ่นหรือยังนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขื่อนเขาเริ่มปล่อยน้ำน้อยๆนะฮะ คือเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำเขื่อนมันผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเยอะหรือน้อยตอนนี้นะครับ โอเค ทั้งสองวงก็โอเคนะครับผม มันติดตรงเรื่อง อ่า มันติดตรงเรื่องน้ำนะครับ น้ำก็จะขุ่นๆหน่อยแล้วตอนเช้านะครับ เดี๋ยวก็จะให้หัวอาหารเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิป อ่า แนะนำแล้วก็ให้ความรู้อีกเช่นเคยนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่า ติดตามกันเอาไว้นะครับผม ในแต่ละวันก็จะพยายามถ่ายให้ชมกันเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ